เรามีสิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีๆ รองรับไว้ให้กับพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้สนใจคันนี้รีวิวอยู่นะตอนนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถกระบะสี่ประตูตัวสูงออโต้ขับเคลื่อนสองล้อมารีวิวและก็แนะนำในส่วนของตัวสภาพรถให้กับพี่ๆทุกท่านและก็คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนของอันนะครับใครมีแผนหรือว่าโปรแกรมที่จะออกรถในช่วงก่อนเทศกาลวันหยุดยาวนี้ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเป็นเจ้า Revo สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้หกสปีดรถปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเกิดน้องๆเนี่ยรุ่นนี้มันจะเป็นตัวน้องๆที่เป็นร็อกโค นะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวสูงถ้าเกิดเป็นของ Toyota นะครับในรุ่นของ สองจุดแปด ลิตรเนี่ยคนจะนิยมเป็นตัวสี่ประตูกันเยอะมากยกเว้นแต่ว่าในบางท่านในบางครอบครัวเขาอาจจะมีการใช้ในส่วนของตัวธุรกิจในการขนของด้วยสมมุติว่าเป็นตัว สองจุดแปด ที่เป็นแคปตัวสูงขับสี่แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นส่วนน้อยแต่ถ้าเกิดสนใจใหญ่แบบมากๆเนี่ยที่เรามองดูแล้วว่าใช้งานภายในตัวเมืองใช้งานภายในนอกตัวเมืองนะครับหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปตอนนี้เนี่ยจะเป็น สองจุดแปด ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อกันซะเป็นส่วนมากนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอนะครับอันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในช่วงของต้นปีหกสี่กลางปีหกสี่หรือสิ้นปีหกสี่นี้ อันมีแต่การนำเสนอในส่วนของตัวรถที่มีคุณภาพรถที่ได้เกณฑ์รถที่ได้มาตรฐานรถที่พี่ๆทุกท่านหรือว่าคุณลูกค้าทุกคน วางใจได้ไว้ใจได้และก็ใช้งานระยะยาวอีกต่อไป นะครับ ส่วนของตัวหน้าแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เขาเรียกกันว่าหน้า Rocco หรือว่าจะเริ่มตั้งแต่ตัวปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ แล้วก็พอ ยี่สิบ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัว minor change หรือว่าเปลี่ยนมาเป็นตัว entry mid high กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับตัว G ที่เป็นออโต้ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าท็อปเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ พี่ๆทุกท่าน ส่วนของตัวโคมไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟหรี่กลางวันนะฮะ Daytime Running Light อยู่ในตัวโคมเดียวกันนะครับ ส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยด้านหน้าจะมีการตัดด้วยกรอบที่เป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าเป็นแบบโครเมียม แล้วก็กรอบตัดหมอกนะครับเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันตัวหลอดตัดหมอกว่าสปอตไลท์ตรงนี้มีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงในช่วงของระยะเวลาตอนนั้นเนี่ยอันจำไม่ค่อยได้และน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆ มีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นตัว สี่ ประตูและในรุ่นของ สองจุดแปด ลิตรด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร ก็จะเป็นตัวรหัสที่เป็น หนึ่ง จี ดี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ส่วนของตัวเกียร์ออโต้เนี่ย คันนี้จะเป็นแบบ หก สปีดนะครับ มีตัว shift up shift down ไว้เล่นตัวโหมด change แบบ manual ได้นะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องเดิมนะฮะคันหน้าสวยกริบเลยนะครับ แก้มข้างตัวเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับ เอ บี เอ เอ บี เอส อะไรพวกนี้ในเรื่องตัวระบบในการใช้งานที่มันติดตั้งมากับตัวรุ่นท็อปแบบนี้ อันนี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน อันนี้อันกล้าพูดนะตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวรถในส่วนของ body ด้านนอกอย่างเดียว ภายในแอปพลิเคชันก็เยอะ เดี๋ยวตรงนี้อันพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็warranty ร้านของเราเนี่ยก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ หรือว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่ถ้าภายในเดือนธันวาคมนี้หรือว่าเดือน สิบสอง นี้นะฮะ December นี้มีโปรเสริมให้ด้วย เดี๋ยวโปรตรงนี้เป็นอะไรนั้น ค่อยมาฟังกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยล้อเนี่ยมันจะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวขอบ สิบเจ็ด นะฮะยางกู๊ดเยียนะครับ แต่ว่าตัวยางนี่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ แต่สำหรับบางท่านถ้าเกิดเป็นตัว สองจุดแปด ที่เป็นขับ สอง แบบนี้ มันใช้ได้ทั้ง on road หรือว่าบางคนอาจจะชอบในการตกแต่งที่เป็นสไตล์ขับ สี่ ก็สามารถทำได้มันเป็นตัวรถตัวสูง ถูกต้องใช่ไหมครับ ตรงนี้เราเห็นกันดีอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวโปงนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะฮะใส่พวกแบบ สิบ ยี่สิบ เนี่ยถือก็ว่ากำลังสวยเลย ถ้าเกิดเป็นตัวสูงแบบนี้นะฮะในความคิดส่วนตัวของอันเองนะครับ พี่ๆคิดเห็นกันว่ายังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันเข้ามาได้นะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียม แล้วก็โลโก้ Hilux โลโก้ สองจุดแปด นะครับบันไดข้างมีมาให้นะฮะแข็งแรงนะครับเราอาจจะดูว่าวัสดุเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวกแบบพลาสติกธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องตัวความแข็งแรงในเรื่องตัวความทนทานเนี่ยอันนี้ยอมรับเพราะว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราจะมีเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีการทดสอบเราก็ต้องมีการลองถ้าเกิดเราไม่ทำสองอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปแนะนำกับคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆที่เขาจะมา ต้องการคำแนะนำจากเราอีกทีหนึ่งได้ยังไงเพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องมีการลองก่อนอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวการ test drive ด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาเจอกันที่ร้านและเดี๋ยวเราไปทดลอง test drive กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวมือเปิดนะฮะทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้จะมีเป็นตัวปุ่มกดนะฮะก็คือเป็นตัว Smart Entry นะครับไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับมันจะมีเป็นตัวเบ้ากุญแจให้อยู่กันเวลาที่กุญแจรีโมทนะฮะแบตหมดแค่นั้นเองนะครับสวยมากนะฮะแล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับจริงๆไอ้กู๊ดเยียเบอร์นี้เนี่ยมันใส่กับพวกแบบ พี พี วี หรือพวกแบบ เอส ยู วี ก็ใช้งานได้นะฮะนุ่มนิ่มเกาะถนนนะครับส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยเราจะมีการเลือกในส่วนของตัวยางด้วยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเฮ้ยเราเห็นเป็น Bridgestone แล้วเอา Bridgestone ก่อนเลยดีกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวซีรีส์ยางหรือว่าในการผลิตแต่ละอย่างเนี่ยมันทำมาสมมุติว่าบางคันเป็นตัวสำหรับตัวรถ เอส ยู วี พี พี วี หรือว่ากระบะตัวสูงเกาะถนนรีดน้ำได้ดีอะไรพวกนี้อันนี้เราก็ต้องมาดูกันแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันจะได้ตอบโจทย์กันในเรื่องตัวการใช้งานนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกด้วยสามนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดจริงๆถ้าเกิดไม่ชอบหรือว่าเราดูแล้วว่ามันไม่จำเป็นต่อการใช้งานของเราเนี่ยนะสามารถถอดออกได้นะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านอาจจะมีการรำคาญในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์อันนี้เข้าใจนะฮะแต่ว่าตัวมือเปิดฝาท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังคือมันมีตัวกล้องมองหลังมาให้แล้วแหละนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งหัดขับตัวรถกระบะออโต้ครั้งแรกเซ็นเซอร์เราเลยดูทั้งหมดนะว่าไม่จำเป็นเพราะนั้นเนี่ยมีแค่ตัวกล้องมองหลังตรงนี้อย่างเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วมองเห็นได้ safety ได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัว body ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว body ด้านนอก เราดูกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ภายในห้องโดยสารกันต่อ ในเรื่องของ คำว่า safety สำหรับ Toyota หรือว่า สาม ห่วงแบบนี้นะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ากดไลค์ให้ยกนิ้วให้เลย ถูกใจมากนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดคอนตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ มีให้ด้วยกันถึง เจ็ด ใบ ถ้าเกิดเรานับกันตามจริงๆ เดี๋ยวตรงนี้อ่านใช้กล้อง insert ให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้านหน้าตรงนี้คือ สาม ใบแล้วนะฮะ เสานี่ฝั่งละคู่ ห้า แล้วนะฮะ หก เจ็ด อยู่ไหน หก เจ็ด อยู่ตัวตรงเบาะ คนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับ เดี๋ยวนี้นะให้กล้อง insert ให้ดูนะครับสำหรับตัวท็อปแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวกล่องเก็บความเย็นนะฮะหรือว่ากล่อง cool box นะครับพอเวลาที่เราออกเดินทางไปในแถวต่างจังหวัดนะฮะแวะเซวงเซเว่นซื้อนงซื้อน้ำแต่ว่าเรากะไว้ว่าเฮ้ยเรายังไม่กินหรอกก็มาแช่ในส่วนตัว cool box ตรงนี้ก่อนได้ อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กสามารถปิดหรือว่าเปิดการทำงานได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราย้ายกลับมาในส่วนของตัวมัลติมีเดียกันแล้วนะครับหรือว่าตัวเครื่องเล่นสำหรับตัว Revo สองจุดแปด ตัว G คันนี้จะเป็นจอแบบ touch screen นะครับจอสำหรับตัว Revo ที่เป็นตัวหน้า Rocco เนี่ยมันจะมี สอง แบบด้วยกัน อันนี้พี่ๆต้องดูกันดีๆนะครับ อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นจอของ ซี เอช อาร์ นะครับ คือมันจะเป็นตัวจอที่พอดีกับตรงบล็อกตรงนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว standard มาจากหลายๆ รุ่น หรือว่า G ในส่วนของตัวที่เป็นพวกเน็บแบบหน้า เอ หนึ่ง มาอยู่แล้ว มันจะเป็นตัวจอแบบนี้ อันนี้ถูกต้องที่สุดนะครับ Navi เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ setting ตั้งค่าอะไรต่างๆ พวกนี้ใช้งานได้ตามปกติหมด แต่นะตรงนี้เนี่ยที่คุณลูกค้าเห็นกันเนี่ย คืออันไม่ได้เอาตัว เอส ดี card มาใส่นะครับ ส่วนใหญ่นะตอนนี้รถที่มันเป็นตัวท็อปเนี่ยอาทิอย่างเช่นพวกแบบ Fortune Revo สองจุดแปด ตัว G Revo สองจุดสี่ ตัว G หรือว่าจะเป็นตัวแบรนด์อื่นก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวท็อปและเป็นจอ touch screen แล้วก็มี Navigator ส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยจะมีการถอดออกก่อนนะครับ และเดี๋ยวคุณลูกค้าได้มีการมาดูรถหรือว่าได้มาลองรถเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเอามาใส่ให้ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ ก็คือตัว เอส ดี card เนี่ยหรือว่าตัว map card เนี่ยมันหายไป นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลย safety ไว้ก่อน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ คุณลูกค้าถามว่าเฮ้ยตัว map card เนี่ยหรือว่า เอส ดี card ตรงนี้มีไหมมีนะครับ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหา ซะมากไหมมันก็ไม่ได้มากถึงขนาดนั้น แต่ในเรื่องของตัวจำนวนราคานี่แหละครับสำหรับ เอส ดี card หนึ่งแผ่นเนี่ยราคาค่อนข้างยืดสูง เพราะนั้นตรงนี้เราก็เลยมีการ safety ตรงนี้นิดนึงอันอยากจะพูดแล้วก็บอกกล่าวในหน้าคลิปนี้ไปเลยนะครับเผื่อพี่ๆบางท่านยังไม่เข้าใจ แล้วก็พี่ๆบางท่านยังสงสัยกันอยู่นะครับ จะเป็นตัวประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวแอร์นะครับ หรือว่าระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวจอ แอล ซี ดี นะฮะแสดงในเรื่องของความแรงอุณหภูมินะครับสำหรับตัวขับเคลื่อนสองล้อนะฮะด้านล่างนะครับ ก็จะมีเป็นตัว auto start stop นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ สอง นี่ก็จะเป็นตัว traction control ช่องเสียบไฟ สอง รูนะฮะ ที่วางแก้วน้ำสองใบ ช่องเก็บของกระจุกจิกทั่วไปนะครับ แล้วก็สับตัวเกียร์ครับ ฐานเกียร์ตรงนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์นะฮะแบบด้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้ เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ หก speed นะฮะ มีตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode Eco Mode กับ Power Mode เนี่ยในรุ่นของ สองจุดแปด ลิตรเนี่ยอันได้มีการพูดหรือว่าทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ แต่ว่าณส่วนของตัวคลิปนั้นจะเป็นตัวรถกระบะที่เป็นแบบเพลาลอย แต่ว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด ลิตรเหมือนกันนะครับ คราวนี้ตัวพวงมาลัยครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะเป็นตัวมัลติมีเดียทั้งหมด ก็คือควบคุมในเรื่องตัวเครื่องเล่น กดรับกดวางเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ระบบคำสั่งเสียงนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ มันจะมีเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางมาตรวัด ตรงนี้จะเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที นะฮะ เลขไมล์อุณหภูมิ ตำแหน่งเกียร์ทุกอย่างมีบอกหมดนะครับ setting ปรับตั้งค่าได้ ภาษาภาษาอะไรพวกนี้แล้วแต่ความถนัดเลย บางคนอาจจะเอาเป็นตัว standard อยู่แล้ว อยู่ในเมืองไทยก็ต้องเป็นภาษาไทย หรือว่าบางคนอยากจะเล่นเป็นพวกแบบลูกเล่นที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็สามารถเลือกปรับตั้งค่ากันได้นะครับ แต่ถ้าเกิด สองจุดแปด ที่เป็นตัวขับ สอง ออโต้ยุค สิบแปด ขึ้นมา จะมีเป็นตัว Cruise Control อยู่หลังพวงมาลัยตรงนี้ แต่ว่าเป็น Cruise Control แบบธรรมดา ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับพี่ๆครับ และก็ตัว Engine Start นะฮะ อันนี้มีมาให้นะครับ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้า มันจะออโต้ทั้ง สี่ บาน ทั้งบานคู่หน้าและก็บานคู่หลังนะครับ central lock มองข้างแล้วพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสับกัวกุญแจนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย Smart Keyless นะครับ พวกแบบ Immobilizer อะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะฮะ เป็นกุญแจสำรองรีโมทหนึ่งดอก แล้วก็ตัวดอกหลักอีก หนึ่ง ดอกนะครับสำหรับตัวเบาะคนขับนะฮะ อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเบาะคนขับฝั่งเดียวนะครับ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนแบบในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ แล้วก็เดินด้ายขาวนะครับ รถตัวท็อปแบบนี้ต้องเป็นหนังอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดไม่ให้หนังเนี่ยสมกับคำว่า หนึ่ง ล้านกว่าเนี่ยถือว่าจบเลยนะครับ แล้วก็แอร์ตอนลงตอนหลังอะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดนะครับ แต่ชอบอีกอย่างก็คือในเรื่องตัวระบบ safety กล้องมองหลังมีให้ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ อะไรพวกนี้มีให้ครบหมด และสำหรับในรุ่นของ สองจุดแปด ลิตร อันถือว่ามันเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นในณตอนนี้หรือว่าในณช่วงของอนาคตที่เราจะใช้ไปจนถึงตอนนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือมันเป็นตัวรถกระบะแบรนด์หลักซื้อง่ายขายคล่องราคาถูกและก็สามารถหาได้ง่ายในเรื่องของตัวอะไหล่ด้วยนะครับ เราดูในส่วนของ body ด้านนอกภายในกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับ จบกันไปแล้วอีกหนึ่งลำนะฮะ ในส่วนของตัว Revo สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER Auto ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับ ก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ อันเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยหรือว่าคุณลูกค้าทุกคนเนี่ยที่กำลังมองหารถใช้งานในช่วงของก่อนสิ้นปี หกสี่ นี้ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับ ยังรออีกหลายๆคัน ในช่วงเงื่อนไขที่มันเป็นในส่วนของเดือนสิ้นปีสุดท้ายแบบนี้ หรือว่าเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะเรามีสิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีๆ รองรับไว้ให้กับพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้สนใจคันนี้รีวิวอยู่นะตอนนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิต ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว อันขอสองอย่างครับ โดยเบื้องต้นขอมีอาชีพ สอง รายได้สามารถตรวจสอบได้นะครับ ถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่า เอ้ย รายได้เราที่ไม่พอจะสามารถซื้อคนเดียวได้ เราก็แค่หาคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมแค่นั้นเอง คนค้ำกับคนกู้ร่วมตรงนี้ก็สามารถติดแบ็คลิสต์ได้นะครับ โดยที่ไฟแนนซ์เขาไม่ได้มาเช็คในส่วนของตัวภาระตรงนี้สำหรับคนค้ำกับคนกู้ร่วมนะครับ อันนี้คือรายละเอียดโดยแบบเบื้องต้น เพราะนั้นเนี่ยในแต่ละอาชีพในแต่ละรายได้ ในแต่ละท่านเอกสารในการออกรถจะไม่เหมือนกัน บางคนพนักงานบริษัท บางคนรับจ้างอิสระ บางคนทำรับเหมาก่อสร้าง บางคนเป็นอาชีพเกษตรกร อันนี้เราต้องมาคุยกันหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งอันขอรบกวนตรงนี้พี่ๆทุกท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดในส่วนของตัวรถพวกนี้เรามีรถปีใหม่ เรามีรถที่ครบเครื่องในเรื่องตัวการใช้งาน เรามีรถสภาพสวยที่สุดเท่านั้นสามารถจะพูดได้เลย ทุกอย่างที่อันได้รีวิวออกไป นี่คือความจริงครับ มันออกมาจากตาล้วนๆที่เหลือเนี่ย ถ้าเกิดพี่ดูแล้วว่าเฮ้ยอันมันไม่น่าเชื่อเลยเว้ยพูดอวยกันไปหรือเปล่า เข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านได้ เดี๋ยวที่เหลือสุดท้ายไปทดลองขับกับอันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ในเรื่องตัวราคากันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะเสนอราคาไว้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับภายในเดือน สิบสอง นี้ครับ ถ้าเกิดใครออกรถภายในเดือนนี้ มีขับฟรี เก้าสิบ วันไว้ให้อยู่กับพี่ๆทุกท่านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะดูเป็นคันนี้ หรือว่าจะดูเป็นคันนั้น หรือว่าจะดูเป็นอีกคันหนึ่งก็มีขับฟรี เก้าสิบ วันเหมือนกันหมดทุกคัน อย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัว Revo หรือว่าทาง Toyota เนี่ย อันนี้แนะนำเลยว่าในเรื่องตัวการใช้งานไม่มีคำว่าตกรุ่น ไม่มีคำว่าไม่ฮิตแน่นอน นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคานะฮะที่ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะซ่อมในศูนย์ก็ได้ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้และก็ในเรื่องของตัวความแรงด้วยถ้าเกิดเป็นตัว สองจุดแปด ลิตรตรงนี้เนี่ยถือว่าเราไม่ต้องรอรอบเลยและเป็นตัวเกียร์ออโต้แรงบิดค่อนข้างยืดสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นอันขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาอันได้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย อันแนะนำนะฮะถ้าเกิดวันไหนที่เราว่างหรือว่าจะเป็นในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนที่เราอาจจะมีการลางานนะครับไปทำธุระอย่างงู้นอย่างนี้ว่างๆไม่ได้ไปไหนก็เชิญเข้ามาที่ร้านได้ตรงนี้อันยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ